بات
อิสมาอิล ฮานิเย
واضحا
หัวหน้ากลุ่มฮามาส
لكل المتابعين والمراقبين
เตือนถึงความเป็นไปได้ที่ความขัดแย้งในภูมิภาคจะลุกลาม
ولنا ابتداء
หากอิสราเอลยังคงปฏิบัติการทางทหารในฉนวนกาซา ฮานิเยยังยกย่องจุดยืนของประเทศอาหรับ โดยเฉพาะอียิปต์
من أن هذه المعركة يمكن أن تتحول إلى معركة إقليمية إذا استمر هذا العدوان وهذه الوحشية وهذا القتل وهذا التدمير واستباحة الدماء الذي نراه ضد أهلنا في غزة.
ผู้นำฮามาสยังบอกอีกด้วยว่า ตอนนี้ได้เรียกร้องให้ทุกฝ่ายส่งความช่วยเหลือให้กับประชาชนในฉนวนกาซา เนื่องจากขณะนี้เผชิญกับหายนะด้านมนุษยธรรมอย่างร้ายแรง นอกจากนี้ผู้นำฮามาสยังชื่นชมกลุ่มประเทศอาหรับและรัฐอิสลามต่างๆ ที่ให้ชาวปาเลสไตน์อพยพเข้าไปด้วย
ونحن هنا نشيد بهذا الموقف العربي والإسلامي وخاصة مصر، لأن الحديث عن أنه أهل غزة بدهم يترحلوا إلى مصر، ولاحقا أهل الضفة بدهم يترحلوا إلى الأردن. وأدعو إلى إسناد هذا الموقف، وأدعو إلى احتضان هذا الموقف والثبات عليه.
ด้านเบนจามิน เนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอล กล่าวเมื่อวานนี้ว่า อิสราเอลจะโจมตีศัตรูอย่างรุนแรง ในระหว่างการพบปะกับกองพลน้อยโกลานีที่ชายแดนฉนวนกาซา
אנחנו הולכים לנצח בכל העוצמה. אתם מוכנים? כן! כל עם ישראל עומד מאחוריכם, ואנחנו ניתן את המכה הקשה לאויבים שלנו כדי שנשיג ניצחון לניצחון. מוכנים? כן!
ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตขณะนี้ทั้งจากฝั่งอิสราเอล ฉนวนกาซา และเขตเวสต์แบงก์ รวมกันมากกว่า ห้าพันสองร้อย รายแล้ว